สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ ครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับอ่านิดนึงครับที่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่ค่อยว่างแล้วนะครับก็คือผมจะมาแจกได้แค่สัปดาห์แรกของเดือนสิงหานะครับแล้วก็สามสัปดาห์หลังคือจะเป็นการเข้าในไลน์กลุ่มนะครับ ผมบอกไว้ว่าเดือนละห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่า ช่วงนี้มันก็เป็นผลกระทบจากโควิดกันทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนจะมากหรือน้อยนะครับก็ แบ่งปันช่วยเหลือกันไปเหลือเดือนละสี่ร้อยบาทนะครับสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะครับก็ถูกพอกับไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดแล้วนะครับ ส่วนเดือนสิงหาก็มีสามสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่สอง สาม สี่ก็เดือนสิงหาสามร้อยบาทนะครับ นะครับก็หมายเลขบัญชีก็ตามนี้นะครับหนึ่ง สอง ไลน์ ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ดี ซี เอช เอ นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปดนะครับสาขาบ้านบึงนะครับชื่อเดชาพรหมเต็มนะครับ นะครับมามาดูผลกันนะกันนะครับเอ่อหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายของของวันจันทร์นะครับเลขกลางคือสี่หกครับ คำว่าบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ก็คือเอาสี่ สี่ หกลบยี่สิบสี่จะได้ยี่สิบสองนะครับแล้วก็สี่ หกบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดศูนย์นะครับก็เป็นเลขรูดทั้งหมดนะครับ สอง สองถึงเจ็ดศูนย์ครับส่วนท่านที่อยากจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ลองดูผลย้อนหลังครับบางทีมันก็เคลื่อนไม่ถึงยี่สิบตัวสิบไม่เกินสิบห้าตัวก็มีครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้านี้เคเข้าก็คือหยุดนะครับไม่แนะนำให้ตามต่อนะครับถ้านี้เคไม่เข้าก็เบิ้ลเบิ้ลทบต่อมาเอากำไรที่จีนที่ห้างต่อนะครับ ส่วน ทุกวันจันทร์ก็จะมาดูผลย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับตอนนี้ผิดอยู่สิบเอ็ดวันนะครับ นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ถูกถูกทั้งห้าวันนะครับคู่ไต้หวันและเกาหลีนะครับก็ผิดอยู่ยี่สิบเอ็ดวันนะครับมันมีแค่สองรอบนะครับ ส่วนสองตัวบนจีนนะครับจีนผิดอยู่ยี่สิบวันนะครับสัปดาห์ที่แล้วหลุดไปหนึ่งวันนะครับ นิเคอินะครับนิเคอิสองตัวบนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไม่หลุดนะครับคือนิเคอิถูกมาสิบห้าวันติดนะครับมีหลุดแค่วันเดียววันที่เก้านะครับ วันที่แปดครับแปดกรกฎาคมกรกฎาคมผิดอยู่วันเดียวครับนิเคอิครับ สิบกรกฎาคมค่อนข้างดีมากนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยว อ๋อนี่ครับตั้งแต่ ผลจริงตั้งแต่ต้นปีครับ เนื่องจากมันมีสามรอบมันก็จะผิดมันจะหลุดน้อยหน่อยนะครับจะมีหลุดนะครับช่วงช่วงเดียวครับช่วง ช่วงต้นปีหลังจากเปิดตรุษจีนมาครับจะมีหลุดตรงนี้ครับสองวันนะที่เหลือก็จะมี หลุดวันเดียวครับแล้วก็จะมีถูกยาวๆค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่ามันมีสามรอบครับ นะครับอันนี้คือผลจริงๆเลย นะครับเราก็จะตัดมาแผ่นนี้ ที่ ต้นที่กลางๆปีนะครับ ช่วงถูกยาวๆท่านก็เก็บสะสมเป็นกำไรกันไว้นะครับเพราะยังไงเลขก็มีหลุดครับถึงแม้มันจะหลุดไม่ค่อยบ่อยก็ตามนะครับยังไง มันก็มีหลุดนะครับท่านท่านห้ามคิดว่าท่านรูดทุกครั้งมันต้องถูกทุกครั้งถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาส่วนสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ก็นิเคเข้าสองสามนะครับ จีนหลุดนะครับแล้วก็ห้างมาแถมต่อให้อีกครับเพื่อให้มั่นใจว่าถูกกันแน่นอนสองสี่ครับ สองสามกับสามเจ็ดก็จะเคลื่อนไปแค่สิบสี่ตัวนะครับคือถ้าโลดสิบห้าตัวถึงถึงสองสอง สองสองขึ้นมาก็ยังถูกอยู่นะครับ แต่ท่านจะรูดน้อยตัวนี้ท่านต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีหลุดครับคือถูกแล้วได้กำไรเยอะแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการความถี่ในการถูกมันจะมันจะน้อยลงนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาลุ้นกันนะครับเลขกลางคือสี่หกนะครับรูดสองสองถึงเจ็ดศูนย์นะครับ